หืม อะไรวางให้ก่อน
แม่ แม่แม่ แม่ทางนี้ใช่ไหมครับแม่ของ โยมเนี่ยป่วยหนักครับ
จะมาทำบุญนั่นเหรอ มาทำบุญเหรออะไรไง
มาทำบุญใช่ไหมครับ มาทำบุญมาทำบุญครับ
เออ เอาเอาวาง อะไรล่ะ นั่น <coughs> ฝนลูกฝนลูกเห็บ ฝนลูกเห็บตกลงมาจาก บ้านแพงครอบครัวแม่ชีหมงหวด อำเภอบ้านแพงทำบุญ ต่ออายุให้คุณแม่ชีอิ่วมุ้ย แซ่คูด้วยทองคำหนึ่งกิโลอ่า อ่าเท่านั้นแหละ แล้วกับ ดอลลาร์หนึ่งพันดอลนะ อ่า นี่ทองคำหนึ่งกิโลกับดอลลาร์หนึ่งพัน หนึ่งพันดอลได้เยอะวันนี้ นี่ก็เรียกลูกเห็บ มันตกไปปล่อยเบาๆเบาๆเรียกว่าตกธรรมดาเบาๆ ตูมตาลงมาอย่างนี้เรียกลูกเห็บ อยู่ๆก็ได้เป็นกิโล เออพอดีนี่กำลังหาทองเข้า หาทองเข้าคลังหลวงอยู่เรื่อยๆผมไม่ประกาศตอนนี้ไม่ประกาศ ให้เป็นประเภท มันทองคำอะไรประเภท ซึมซาบเลยค่อยๆไหลซึมเข้ามาไหลซึมเข้ามา นี่นี่ก็ นี่ก็สิบบาทนี่ ท่านบุญมีสิบบาท สองหลึงนี่ เป็นหนึ่งกิโลกับสิบบาทสองหลึงมันได้เยอะ แล้ววันนี้ เดี๋ยวอันนี้อะไรอีก ทองคำโอ้ นี่ทองคำที่ได้เพิ่ม หลังมอบแล้วตั้งวันที่ สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดได้ ถึงถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคม หลังจากเรามอบแล้วนะได้ทองคำมาตั้งแต่ หลังมอบแล้วจนกระทั่งถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคม ได้ทองคำเจ็ดสิบสามกิโลสามบาทสิบสตางค์ นี่แหละทองคำที่ประเภทซึมซาบนะ นี่ที่ได้จากเรามอบเข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นทองคำประเภทซึมซาบเข้ามา ได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามกิโล สามบาทสิบสตางค์ จะค่อยได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ถ้า ไม่ขอร้องบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ให้เป็นประเภทซึมซาบเจ็ดสิบสามกิโลนี่ก็ไม่มีนะ นี่ก็ถึงเจ็ดสิบสามกิโลแล้วต่อไปก็ขยับเรื่อยเรื่อย เดี๋ยว พอหลอมเราก็หลอมเก็บ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมอบเราก็มอบ ตามแต่ตามแต่จะได้มากน้อย เวลาไหนควรมอบเวลาไหนเราเราก็มอบเท่านั้นเอง เป็นนั้นนี่ ได้ทั้งทั้งหมดแล้วนี่เป็นทองคำได้ทั้งทั้งที่มอบแล้วกับประเภทที่ซึมซาบนี่ เจ็ดสิบสามกิโลนี่รวมทั้งหมดเป็นทองคำที่มอบกับคลังหลวงแล้วครั้งนี้ทั้งบัดนี้ด้วยที่ตามมาทีหลังนี้ เป็นทองคำน้ำหนักสิบเอ็ดตัน กับ
หนึ่งร้อย
หนึ่ง ร้อยกิโลเนาะ
หนึ่งร้อยสิบกิโลเจ้าค่ะ
หนึ่งร้อยสิบกิโล
เจ้าค่ะ
เออ ได้สิบเอ็ดตันกับร้อยกับร้อยสิบกิโลนะ เนี่ยคราวนี้ ไม่ใช่น้อยนะทองคำสิบเอ็ดตัน เราไปหาได้ที่ไหนนะ ตั้งแต่ตั้งเมืองไทยมาไม่เห็นมีใครเอาทองคำมาเป็นกอบเป็นกำใส่ตูมตามไปถึงเก้ากิโลสิบกิโลไม่เคยมีก็มีบรรดาพี่น้องทั้งหลายเนี่ยขวนขวายเวลาจำเป็น ใส่ปูเปล่าเปล่าก็เลยเพราะเมืองไทยเรากำลังจะล่มจมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นกำลังจะจมจริงๆนะหันหน้าลงทะเลหมด ทะเลแห่งความจม แล้วฟื้นขึ้นมานี่ ได้ทองคำตั้งสิบเอ็ดเวลานี้ทองคำสิบเอ็ดกิโล ก็สิบเอ็ดตันกับ สิบเอ็ดกิโล แล้วดอลลาร์ที่ที่เข้าแล้วก็สิบล้านกว่า ส่วนเงินสดนี่ออกทั่วประเทศไทย นี่ที่ได้จาก การเราช่วยชาติของเราในคราวนี้ไม่ใช่ได้น้อยนะ นี่ก็ยังจะยังยังจะค่อยมีต่อไปอีกทองคำนะ ค่อยๆมีไปอย่างนี้แหละ ค่อยๆไหลซึมเข้าไป นี่เดี๋ยวนี้ก็ร้อยพอได้สิบเอ็ดตัน กับหนึ่งร้อยกิโลกว่าแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ อืมถึงสิบเอ็ดตันดูที่หนักฮะ เราก็เลยอุตส่าห์พยายามพาพี่น้องทั้งหลาย ขวนขวายหาทองคำมา เพื่อ หนุนคลังหลวงเราเพราะคลังหลวง ทองคำนี้บกบางมากทีเดียวนะ เหตุที่จะพูดได้อย่างเต็มปากก็คือว่า วันเราไปมอบทองคำครั้งแรกเลยล่ะ ที่ธนาคาร ชาติ หัวหน้า คลังหลวง เขามานิมนต์เราเข้าไปดู นี่แหละที่ชัดเจนมากนะ <coughs> นิมนต์เราเข้าไปดูทองคำในคลังหลวง แล้วเราก็ทราบทันที ว่ามีความมุ่งหมายยังไงจึงนิมนต์เราเข้าไปนี้ คือวันนั้นเป็นวันที่เรามอบทองคำ หัวหน้า คลังก็ให้เราไปดูให้รู้ว่าทองคำมีอย่างมากน้อยเพียงไร นั่นแหละเรื่องราวพอเราไปไปดูแล้วออกมาก็ร้องโก้อีกเหมือนกันนะ ทองคำรู้สึกว่า มีน้อยมาก ตั้งแต่นั้นมาประกาศลั่นจนกระทั่งถึงบัดนี้เป็นเวลาดูไม่จะเจ็ดปีแล้วมั้ง เข้าเจ็ดปีแล้ว ทองคำก็ไหลมาไหลมาได้ตั้งเจ็ดตันกว่าแล้วนี่ นี่แหละเป็นต้นเหตุที่เราจะได้ประกาศ เรื่องทองคำคือเราไปดู ทองคำในคลังหลวงซะเองนะ ไปดูดูจริงๆเพราะผู้นิมนต์เข้าไปเขาก็บอกเราก็ทราบความหมายอีก คือที่มาอยู่ ที่จะมาเห็น ทองคำในคลังหลวงนี้มีสองท่านว่า หนึ่งสมเด็จพระเทพสองหลวงตาดีแหละว่างั้น ตอนนั้นไม่ไม่มีใครเห็นแล้วว่า นี่เราไปดูนี่ก็เพื่อจะเป็นสื่อเป็นทางที่จะให้ค้นขวายหาทองคำมาเพิ่มอีกเนี่ย นั่นแหละเรื่องราวมัน แล้วจึงได้ทองคำมาตั้งสิบเอ็ดตัน คือถ้าหากว่าเราไม่ บิณฑบาตหรือวิงวอน ออดอ้อนขอพี่น้องทั้งหลายให้เป็นทองคำประเภทซึมซาบนี่แล้ว เจ็ดสิบสามกิโลนี่ก็ไม่ได้นะหายเงียบไปเลยตั้งแต่วันมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบเอ็ดตัน กับสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งมอบเรียบร้อยแล้วที่นี่เจ็ดสิบสามกิโลนี่ไม่มี เพราะเราไม่ ไม่สืบต่ออยู่อ้าวแล้วก็จะไม่มีตลอดไปเลย แต่นี้มันก็มีมาเรื่อยๆสืบต่อมา เจ็ดสิบสามต่อไปก็จะเป็นร้อยขึ้นไป ร้อยขึ้นไปแล้ว เมื่อความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน มีน้ำหนักมีกำลังมาก เมืองไทยเรา จะเริ่มจะจมอยู่แล้วเห็นต่อหน้าต่อตาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ แหมเราถึงขนาดร้องโป่งนะ เราบวชมา เราไม่เคยสนใจกับเรื่องทางบ้านทางเมืองอะไรนะ มีแต่มุ่งต่ออากาศทำเลยข่ายเดียว อืมตั้งรัฐบาลมากี่ยุคกี่สมัยเราก็ทราบ อื ทราบมาเป็นลำดับลำดา เพราะลูกศิษย์ลูกหามีอยู่ทุกกระทรวงก็ไม่ทราบได้ไง เขามาเล่าเรื่องอะไรอะไรให้ฟัง ส่วนมากก็มากเขาจะเล่าตามความสัตย์ความจริงที่เขาได้พบได้เห็นมา ทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วอืม พอเล่าให้ฟังเราก็เฉย ทราบเรื่อยๆเฉยเรื่อยๆมา เมื่อเรื่องราวเรื่องจะกระเทือนใหญ่ก็ตามนี่แหละ ก็เมืองไทยจะจม ถึงขนาดร้องโกง ให้เข้าไปค้นดูในบัญชี เงินที่ติดหนี้เขาเท่าไรเท่าไร ให้เขาไปค้นอยู่เลยนะ อืม ค้นในคลังหลวงนั่นแหละ ติดหนี้ฝรั่งมังค่าที่ไหนเท่าไรเท่าไรอืม เอาให้เขาเอาตัวจริงมาอืม อ๋อพออ่านตัวจริงอย่างเงี้ย อืมมันจะสลบสลายนะไม่ใช่ธรรมดา พอเขาพูดภาษาโลกเขาเรียกว่าเสียอกเสียใจ เหมือนว่าจะเป็นจัตตาอยู่ในขณะนั้น เมืองไทยยังหกสิบสองล้านคนนี่นะ มองหาตัวคนไม่เห็นเลย เห็นแต่หนี้ทับหัวเข้าใจไหม หนี้ทับหัวหมดเมืองไทยเราหกสิบสองล้านคนมันน้อยเมื่อไหร่ ยังตั้งหกสิบสองล้านคนยังมองหาคนหกสิบสองล้านคนไม่เจอไม่เห็น เห็นแต่หนี้ทับหัวทับหัวทับหัว นี่แหละที่เราร้องโกง ถ้าเรามองย้อนไปข้างหลังอยู่ เราก็จะไปเห็นไอ้จี้หนี้ทับหัวมันอีกไอ้จี้หยองน่ะเราไม่ได้มองย้อนหลังเฉยๆ มองไปข้างหน้า ทีนี้ก็ มาคิดเฉลี่ยออก ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ หกสิบสองล้านคนนั้น ติดหนี้ เขาคนละห้าห้าหมื่นห้าหมื่นบาทห้าหมื่นบาทนั่นฟังที่ เด็กตั้งแต่เล็กขึ้นไปถึงหกสิบสองล้านคน ติดหนี้เขาตั้งห้าหมื่นห้าหมื่นมาเฉลี่ยคิดถึงเงินติดหนี้เขาเอามาเฉลี่ยในคนหกสิบสองล้านคนจะเป็นจำนวนติดหนี้เขาคนละเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้าหมื่นบาท โอ้ทำไง เราจะมีปัญญามาจากไหนเอาเงินมาใช้เขา มันคิดไปที่ไหนมันก็ไม่ได้ หาเหตุหาผลตรงไหนก็ไม่ได้ มันจะจมเพราะเหตุใด อะไรมาพาให้จม บ้านไหนเมืองใดประเทศใดที่จะมาโจมตีมาบุกรุก มารอบชาติไทยของเราให้ล่มจมมองหาที่ไหนมันก็ไม่มีนะ ถ้ามองไปก็เห็นแต่ตาดำๆแบบนี้อืม ทำไมจึงเห็นแต่ตามดำพวกนี้พวกโจรพวกผู้ร้ายใหญ่ ใครมีอะไรควักไปซื้อซื้อฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัว นี่นี่แหละเป็นภัยเป็นภัยต่อกระเป๋าต่างคนต่างเนื้อต่อตัวเองเป็นภัยต่อชาติติดหนี้พลุงพลังนั่นเห็นไหมล่ะ ไม่มีใคร มาทำให้ให้ติดหนี้ไม่มีใครจะมาทำเมืองไทยให้จม ก็มีแต่คนไทยเราเท่านั้นทำให้ชาติไทยเราจมเอาคนไทยเราทำชาติไทยให้ฟื้นเนี่ยก็บอกเลยฟื้นไปเอาฟื้นถึงเนี่ยให้รู้ตัวนะ มันจึงได้ฟื้นขึ้นมา เรื่องราวเรื่องนี้ คือหาโทษกับใครก็ไม่ได้ไม่มี ถ้าใครจะมาทำความผิดถึงขนาดชาติไทยร่มจมเช่นเรารบกันชาติไทยร่มจมเพราะถูกเขารบเอาหนึ่งมันก็ไม่มี มันก็มีแต่พวกคนไทยด้วยกันเป็นโจรเป็นมารของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ตนเป็นโจรเป็นมาร ในทั่วประเทศไปเลยจมไปด้วยกันนี่แหละเรื่องราวถึงจะพลิกใหม่เอาต่างคนต่างขวนขวาย ให้ประหยัดมัธยาขวนขวายหามา เอาเราจะเป็นผู้นำถึงจะออกปากปากว่าเราเป็นผู้นำ เมื่อเรื่องราวมันจึงจะเป็นมาอย่างนี้ก็เดชะอยู่ ชะตาของชาติไทยของเรา เราอย่างไรไม่รู้นะมันทำเป็นโดนมันด้านนะ ดวงชะตาของชาติไทย ยังมีอยู่ ยังแน่อยู่มีแกนลึกอยู่นะ มันทำเราไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าจะยกจะยอจะเหยียบตัวเองนะ อืม เราทำเองเราเตรียมแล้วจะไปแล้วนะอืม ทนพรรษา เข้าเริ่มเข้าพรรษาหรือเข้าพรรษาไม่กี่วัน ปีสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดนะลืมแล้วแหละ พอทำเองเสร็จ อย่างนี้ว่า แล้วก็อยู่ๆก็ มันยังไงก็ไม่ทราบนะ เรื่องก็คึกคักขึ้นมาอย่างที่ว่าแล้ว พลังพลังติดนี่ที่สิงก็มาพอนี้ก็ได้ยาเทวดามากิน <coughs> ยาเรียกอะไร หมออะไร
หมอหมอเติ้งครับ
ฮะ
หมอเติ้งครับ
เออนี่ที่ เราไม่อยากว่ายาธรรมดา <coughs> อยากจะพูดว่ายาเทวดา ยามอเตอร์มาใส่ปุ๊บ เขามาชี้แจงเหตุผลกลไกเรื่องยาให้ฟัง ฟังพอฟังฟังฟังแล้วก็เอาเอาลงใจแล้วบอก <coughs> คราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรามา เอาหายหายขนาดนี้หายไม่หายขนาดนี้ไม่ยุ่งกับยานี่ต่อไปจะทำหน้าที่ตายเท่านั้นบอก พอใส่ยาเข้าไปปุ๊บนี่ดีดขึงขึงขึงเลย นั่นแหละเรื่องราวมันนะทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย ก็พอดีได้ช่วยชาติตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะ จึงว่าดวงชะตาของชาติไทยเรายังดีอยู่นะวะ มันโดนมาดานฟื้นตัวขึ้นมาได้ขนาดนี้ที่อยู่ที่เวลานี้เงินในคลังหลวงของเรา เงินนั่นมันมี สี่หมื่นล้านหรือเท่าไหร่
สี่ สี่หมื่นเจ็ดพันล้านเหรียญสหรัฐครับ
นั่น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่หมื่นเจ็ดพันล้านนะ ไม่ใช่กี่สี่หมื่นเจ็ดพันเหรียญนะสี่หมื่นเจ็ดพันล้าน ล้านเหรียญ ได้เข้าคลังหลวงแล้วออกไปแล้ว ไปกินดอกอยู่ข้างนอกนะ เอาดอกมากิน นี่เงินเราเหลือแล้วเดี๋ยวเวลานี้มากแล้วนะ ที่ใช้หนี้เขาก็ใช้ล่วงหน้าไปต้องสองปีเหรอ อืม
ครับใช้ใช้ได้ล่วงหน้าสองปีครับ
ไอไอเอฟเอฟเอฟนะเสียงมันเหมือนเสียงกบนะแต่มันตะกืนชาติไทยทั้งชาติเอฟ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 เนี่ย ฟื้นได้ อืม ถ่ายถ่ายตัวขึ้นมาหมดแล้วเรายังมีเงิน เพิ่มเข้ามาอีกได้ตั้ง สี่หมื่นอะไรตะกี้นี้ ล้านเหรียญสหรัฐนั่น เพิ่มเติมขึ้นมามากเวลานี้ว่า เรียกว่าคลังหลวงเรา เข้าขั้นมัชฌิมาแล้วจะก้าวหน้า มัชฌิมาขึ้นกงกลางแล้วจะขึ้นเนาะ ต่อยอดถ้าพวกนี้มันเป็นยักษ์สังหาร กระเป๋าตัวเอง <laughs> แล้วกระเป๋าชาติก็อยู่ด้วยกันนั้นมันก็หมดไปด้วยกันเท่านั้นเองอืมทำให้ดีนะคนนี้นะอืม ตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ป่วยหนักมันนะให้มากๆนะ แค่นั้นนะ พูดอะไรมันก็จำไม่ค่อยได้หรอกทุกวันนี้พูดไปหลงลืมไป พูดไปหลงลืมไปเท่านั้นแหละ เราได้อยู่เมื่อไรช่วยโลก ช่วยจนจะไม่มีตับมีปอดติดตัวแล้วเวลานี้กำลังเตรียมจะติดหนี้เขาละ เงิน วันไปวันละกี่ล้านกี่ล้านไม่ทราบระยะนี้ไปวันละหลายล้านนะ เมื่อวานนี้ก็ได้หรือวันหรือกี่ล้านห้าล้านเนี่ย วันนี้ยังไม่ทราบออกไปนี่เดี๋ยวจะได้รับเหตุการณ์นั้นอีกนั่นเพราะออกไปนี่จะมีละ รับเหตุการณ์แล้วไปเอาละนี่เซ็นปั๊บปั๊บจ่ายจ่ายจ่าย ทางโน้นทางนี้ เวลานี้ทางวิทยุนะ ทางโน้นก็จะตั้งวิทยุทางนี้ตั้งวิทยุมีเงินเท่านั้นขาดเงินเท่านี้ขาดอะไรก็คือมาขอเราเท่านั้นแหละเนี่ย เราก็จ่ายให้จ่ายให้มากต่อมากนะ แล้วนี่ก็ลองจ่ายทางวิทยุ เหตุที่เราจ่ายทางวิทยุนี่คือ ทำนี่มีคุณค่าต่อจิตใจมากมายนั่นนะเราเอาตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นเงินทองของของนี้จึงเป็นปุ๋ย หนุน จิตใจของเราเข้าสู่ธรรม เมื่อได้ยินได้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมแล้วใจมันจะค่อยสงบลง ใจมันฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันทั่วโลก เมื่อมีธรรมเป็นน้ำดับไฟก็ค่อยยุบย่อลงไป มีน้ำดับไฟมากเท่าไหร่ก็ ยิ่งเย็นไปเย็นไปเรื่อยไปอย่างนั้นนะเราจึงได้อุตส่าห์นะ ที่วิทยุเวลานี้ก็ขอมามากมาย ส่งเงินให้ส่งเงินให้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นทางด้านจิตใจเนี่ยเราถึงอุตส่าห์พยายาม หมดเป็นหมดเราทำประโยชน์เพื่อโลกเราไม่ทำประโยชน์เพื่อเอาเงินนี่นะเราไม่ทำไม่เอา เราเพื่อโลกทางนั้นทางนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่จำเป็น เช่นอย่างวิทยุนี่สำคัญมากเรา เราให้เลยให้เลยควรให้อะไรให้ไปเรื่อยๆเวลานี้ มากมายนะวิทยุ เอาละทีนี้นะให้พรนะนะ หมดแล้วละพูดแล้ววันนี้พูดมากนะ อืมให้พรเข้าใจเลย
หลวงตาเจ้าคะ
อะไร
เจ๊หมวยเจ๊หมวยชะอำฝากมาทำบุญให้พ่อกับแม่เจ้าค่ะ
เออ
แล้วถวายเช็คสองใบใบละหมื่นสองใบเจ้าค่ะ
เนี่ย ไปแล้วหมื่นสองหมื่นทุกใบเนี่ย
เจ้าค่ะวันนี้เผาเจ้าค่ะ
เนี่ยก็เอามาแล้วเนี่ยเอาเอาเอานี่ก็เอาเอาเอาไปเชิญไปอืม ไป มันมาอย่างนี้แหละ ออกช่วยโลกทั้งนั้นนะไม่ได้มานี่มานี่ผ่านปุ๊บออกเลยช่วยช่วยโลก เราเนี่ยเราได้เหล่านี้แล้วช่วยโลกเวลานี้คือการเทศนาว่าการช่วยชาติเมืองเรางดไปแล้วเงินรายนั้นไม่มีก็มีแต่เงินที่ผู้บริจาคมีศรัทธามากน้อยเพียงไรเอานี่ออกช่วยโลกเวลานี้
กองกองแย่งติดกันเทศครับ
อืมเออ เสร็จแล้วนะนี่จะให้พรแล้วนะ ให้พร
หลวงตาเจ้าขา
แน่อะไรอีก
บูชาธรรมเจ้าค่ะ
มามา เอามาเอามา
จำหนึ่งสลึง
วันนี้จะให้พร สามโมงโอ้เพิ่งสามโมงวันนี้นะ วันนี้ยังไม่สายเท่าไหร่สามโมง เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วก็ให้พรเท่านั้น เอาเข้ามาถวายจะให้พร ถวายให้พร เอาเข้ามาเข้ามาถวายจะให้พร ให้พรแล้วเปิดเลยแล้วนี่ไม่อยู่นะ ถ้าว่าไปไปนี่ไม่เหมือนใครว่าเอาไปไปว่าอยู่อยู่ อืมเอาวางเลย วางแล้ว มหาสติปัฏฐานสูตรนี่มหาสติปัฏฐานสูตร อ่านดูสิ ต้องย่นเข้ามาตั้งแต่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ด วันเข้ามานี่สำเร็จ ถ้าตั้งในสติปัฏฐานสี่มหาสติปัฏฐานสี่นี้สำเร็จ ไม่สงสัยท่านสอนไว้เป็นเครื่องรับรอง สติปัฏฐานสี่มหาสติปัฏฐานสี่ มหาสติปัฏฐานสูตร เอออันนี้ให้พรนะให้ให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมา วัฏานเต อายุวันโนสุขังภาลัง อ่าเท่านั้นละอันนี้หมดแล้วไปแล้วที หมดแล้วหมดแล้ว เออกลับบ้านจ้ะอืมเท่านั้นละ เออ วันนี้คนก็มา นู่นข้างหลังเต็มไปหมดเลยนู่น วันเสาร์วันนี้วันเป็นวันเสาร์คนมาก เออเอามานั่น มาเรื่อยเลย เออ เอาเอาเข้ามาวางนั่นเลยวางเลย มีอะไรวาง เออวางมาเลย นี่หนังสืออะไรบ้างก็ไม่รู้นี่จำไม่ได้อะไรนี่ หนังสืออ๋อ นี่หัว ฝรั่งก็มาวัด เขาก็มาวัดมากับคนไทยแล้ว ท่านปัญญาท่านพูดเป็นธรรมเราจำไม่ลืมนะ ท่านปัญญาท่านพูดพูดเป็นธรรมดี เราไม่ลืมนะ ท่านพูดถึงเรื่องว่าพวก พวกฝรั่งนี้ถ้าทางโลกแล้วยอมรับว่าเขาฉลาดว่างั้นนะ ทางโลกยอมรับว่าเขาฉลาด แต่ทางธรรมนี้ฝรั่งโง่มากว่างั้นนะ นี่ท่านปัญญานะเป็นชาวอังกฤษพูด พุทธศาสนานี้เด่นมานานแสนนานนะ ไม่มีพวกฉลาดเหล่านี้จะยึดศาสนานี้ได้ เป็นสมบัติอันล้นค่าของตนบ้างเลยนั่นว่างั้นนะ ยึดแต่ศาสนานั้นศาสนานี้ชุลุ่มดอนดอน หาสาระไม่ได้นี่ท่านพูดอย่างนั้นเลย เราฟังเราไม่ลืมนะพุทธศาสนาที่เลิศเลอสุดยอด มันมันน่าจะเข้ากันได้กับฝรั่งที่ฉลาดแต่กลับเข้าไม่ได้ว่างั้น โง่มากถ้าเรื่องศาสนาแล้วโง่มากว่า มันพูดน่าฟังนะ อันนี้มันก็เป็นกรรมของสัตว์แน่กรรมที่นะ ใจใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามมันเป็นกรรมของสัตว์อยู่ภายในใจนะ ใครมีนิสัยใจคอเกี่ยวข้องกับกับธรรมที่ไหนมันก็ติดกับพันกระเดงนั่นผู้ไม่มีนิสัยตอนนี้ความโง่ก็เอาไปกินหมดท่านว่างั้นนะท่านพูดเท่านี้ละเราก็ไม่ลืมนะเอาละไปกิน ไปละ พวกเราโง่หรือฉลาด ถามตัวเองสิ พูดมานี่ก็มาถามตัวเองสิ ถ้าโง่ก็กิเลสไปกินหมด ถ้าฉลาดธรรมะได้กินบ้าง เอาละทีนี้ไม่เอาอะไรละอันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาอะไรเลยเออ เอออันนี้ยกให้พวกทางกรุงเทพเนี่ยที่
อ๋อครับครับ
ไอ้ไอ้สามารถเนี่ยเอาเอาตาเอาตาเอาเอาให้ตาเอาสองนี่ไป
ครับครับ ครับครับ
สี่คนไปไปสี่คนให้หมดเลยเออมาจากกรุงเทพเมื่อเช้ามาถึงมาถึงเมื่อเช้านี้ ไปเลยละที่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววันนี้ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาเอาไปเลย เราจะไปหานอนตามที่ทางนั้นนะ เออเสร็จแล้วนะเออไปแล้ว
อันนี้ได้ทองหนึ่งหนึ่งกิโลสิบสองบาทหกสิบสตางค์
เออนั่นเห็นไหมทองหนึ่งกิโลกับสิบสองบาทนั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อย แล้วที่ไปแล้ว
ค่อย
ฮะ
ค่อยๆลุกครับ
เออค่อยๆรู้มันขัดกันนี่ไปข้างในค่อยๆขัดกันนี่
ครับ
ค่อยๆขัด เข่ามันติดมันตัวอ่อน มันยังไม่แข็ง